ซีดีธรรมบรรยายชุด คุยกับเณรพอให้เห็นธรรม โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ 11 พระรัตนตรัยคืออะไร บรรยายเมื่อช่วงวันที่ 7 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534
แบบนับกับแบบพุทโธใครถูกกับแบบไหนมากกว่า เพราะว่าหนึ่งก็สบายสองก็จิตอยู่ ถามในสองแง่นี้เอาตั้งแต่ในวุฒิว่าถูกกับแบบไหนดี พุทโธถูกกว่าจิตอยู่กว่า สบายกว่าด้วย เน้นอนุรักษ์
ว่าแบบนับ
ถูกกระนับมากกว่า สบายด้วย
นับ ในที่พุทโธครับนับพูดไอ้นับมาแล้วจิตก็ไม่ค่อยอยู่
แบบพุทโธจิตมันก็อยู่อ๋อพอจะฟุ้งไปเรื่อย ถ้านับดีกว่า
นับดีกว่า
แล้วสบาย
สบายกว่า
นี่เห็นไหมไม่เหมือนกันแล้ว มัน เรื่องนี้มันไม่แน่ ถูกกันก็แบบไหนก็แต่ละคนแต่ละคนไป เป็นต้นเลย
ชอบ
พุทโธมากกว่า
มันนิ่งกว่าแล้วมันสบายกว่ามัน
อ๋อไม่เครียดจิตสบาย แล้วก็ อยู่ด้วยนะไม่ค่อยหนีไปไหน
ไม่หนี นับไม่เจ็บเท้าเยอะว่านะ
ไปเลยอ้าวเนี่ยเห็นไหม ไม่ให้สามองค์ เป็นแบบพุทโธสอง นับหมื่นทีนี้เน้นเต็มแล้วครับ ชอบพุทโธเหมือนกันนะ
ว่า เวลา นับตัวเลขมันเอาจิตใจไปอยู่กับตัวเลขแล้วมัน ว่ามัน ฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านเลย พุทโธก็เลยสบายดีแล้วเณรเต็มเวลาพุทโธแล้วไม่คิดอะไรนี่ ก็ดี งั้นก็แปลว่าเนี่ยได้ ทดลองทั้งสองแบบเพื่อจะดูว่าใครถูกกับแบบไหน ในสี่องค์นี้ก็ ถูกกับแบบพุทโธสามองค์ถูกกับนับหนึ่งองค์ นี่ก็ต่อไปนี้จะให้ใช้แบบที่ถนัด ใครถนัดแบบพุทโธก็พุทโธใครถนัดแบบ นับก็แบบนับ ตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน ก็ต้องใช้เวลาละ แต่ว่าการที่ ตรวจสอบตัวเองได้ว่าถูกกับแบบไหนนี่ก็เป็นขั้นที่ ทำให้เราก้าวหน้าไปได้ อ้าวทีนี้ก็จะคุยกันต่อนิดหน่อย มีเวลาเท่าไหร่ โอ้ เช้าคุยกันเรื่องสังฆะหรือพระสงฆ์ไปแล้ว สาระสำคัญก็บอกว่าสังฆะหรือสงฆ์เนี่ยเป็นสังคมที่ มีความหมายพิเศษ คือสังคมของคนที่ฝึกฝนพัฒนาตน คนที่ประพฤติตามธรรมะ ตรงนี้ก็ลักษณะสำคัญก็คือคนที่อยู่ในสังฆะหรือสังคมเนี่ยหนึ่งเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะ เป็นมิตรที่ดีต่อกันโดยทำสังฆะ สี่อย่างที่เรียนไปแล้ว แล้วก็มีวินัย แล้วก็ มีสามัคคี หนึ่งเป็นกัลยาณมิตรต่อกันโดยสังคหวัตถุ สองมีวินัยสามสามัคคี มีแค่นี้นี่คิดว่าสังคม พอจะอยู่สงบสุขไหม มนุษย์ว่าอย่างไรพอไหม พอนะแค่นี้ก็สบายแล้วไม่ยุ่งไม่วุ่นวายแล้วอยู่กันได้ช่วยเหลือกันดีในอนุรักษ์ว่าไง พอเล่นเตะเล่นต้น พอนะเล่นเต็มแล้วครับว่าไง พอไหมครับ ไหน
นึกดูก่อน
นึกดูก่อน ก็หนึ่งก็เป็นมิตรดีต่อกันและช่วยเหลือกันเนี่ยแบ่ง มีทานแบ่งปันกันปิยวาจาก็พูดจริงพูดเป็นประโยชน์ต่อกัน แล้วก็สามก็อัตจริยาเอาเรี่ยวแรงกำลังกายมาช่วยเหลือกัน บริการกัน แล้วก็สมานัตตาก็วางตัวพอดี ไม่ถือเนื้อถือตัวกันเข้ากันได้ เรามีวินัยอยู่ในระเบียบเรียบร้อยด้วย ไม่ฝ่าฝืนไม่ทำให้สังคมสับสนแล้วก็สามัคคีพร้อมเพรียงกันช่วยกันทำการต่างๆไม่พอเลยแค่นี้ พอแล้วเห็นเต็มบอกว่าพอนี่แหละแค่นี้ก็สบายแล้วสังคมก็มีความสงบสุขเราคิดดูเอาแค่หลักแค่นี้ไม่ต้องมาก เอาละทีนี้แค่นี้สำหรับอยู่ร่วมกันเป็นสุข แต่นี้สำหรับคนที่อยู่ในสังฆาเนี่ยยังไม่หยุดแค่นี้ไม่พอใจตรงนี้ เพราะต้องการพัฒนาตัวนี้สังคมของคนที่พัฒนาตัว เรา มีพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างพัฒนาตัวได้สมบูรณ์แล้ว เราก็พัฒนาตัวตามแบบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีคุณสามประการ มีอะไรบ้างทวนหน่อยละสามประการหนึ่ง
ปัญญา
ปัญญาคุณสอง วิสุทธิคุณสาม กรุณาคุณหรือมหากรุณาคุณหรือมหากรุณาธิคุณก็ได้ เรียกสั้นๆก็แค่กรุณาคุณ สามอย่างเนี้ย เมื่อเราต้องการท่านเป็นแบบอย่างเราก็ต้องพยายามฝึกตัวให้ มีปัญญามีความบริสุทธิ์มีกรุณา เพราะนั้นเราก็เลยไม่หยุดอยู่แค่อยู่ร่วมกันเป็นสุขถ้าว่าแค่กัลยาณมิตรวินัยสามัคคีเราไม่หยุดแค่นั้นแต่ว่าการที่เรามี กัลยาณมิตรมีวินัยสามัคคีเนี่ยทำให้เราสะดวกที่จะพัฒนาตัวเลย เพราะไม่งั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้มัวทะเลาะกันมัวแต่เบียดเบียนกันไปไหนก็ระแวง ไม่เป็นสุขจะไปค้นคว้าตำรับตำราสมมติเดินทางไปที่แห่งหนึ่งเราจะไปหาความรู้เราก็ต้องกลัวว่าเอ๊ะระหว่างทางจะมีใครมาดักแย่งชิงตีหัวเราหรือเปล่าอะไรนี่ ไม่แน่ใจบางแห่งก็ไปไม่ได้ถ้าสังคมมีสามอย่างต้นสบายแล้ว ทีนี้ก็ ต่อจากนั้นเราก็มาพัฒนาฝึกฝนตนยิ่งขึ้นไปในเรื่องปัญญา หาความรู้ความเข้าใจ ให้เกิดความคิด เข้าใจสิ่งต่างๆเข้าถึงความจริง แล้วก็วิสุทธิ์นี่หมายถึงว่ามีความบริสุทธิ์ของจิตใจจากกิเลส แล้วก็พ้นจากความทุกข์ด้วยนะจิตใจที่วิสุทธินี่ไม่ใช่บริสุทธิ์จากความชั่วอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าบริสุทธิ์จากสิ่งเศร้าหมองรบกวนที่ทำให้จิตใจไม่สบาย บริสุทธิ์จากสิ่งรบกวนที่ทำให้ไม่สบายแล้วก็สบายมีความสุข และก็ มีกรุณาก็มี ความคิดช่วยเหลือกันก็ยิ่งมาส่งเสริมให้ที่อยู่ร่วมกันให้ดียิ่งขึ้นแต่ตอนนั้นมันไม่ใช่แค่อยู่ร่วมกันเป็นสุขแต่เราจะเป็นผู้บำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นเต็มที่เลย คือหมายความตอนนี้ ตั้งความมุ่งหมายที่จะ ไปทำเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น เต็มที่ ว่าไม่มุ่งเพื่อประโยชน์ตัวแล้ว อย่างพระพุทธเจ้านี่ไม่ทำอะไรเพื่อประโยชน์ตัว เพราะว่า มุ่งไปคิดว่าใคร ควรจะ แก้ปัญหาอย่างไรมีใครประสบปัญหาบ้าง วันนี้จะไปช่วยแก้ปัญหาให้ใครแต่ต้องพิจารณาตั้งแต่เช้าพระพุทธเจ้าในกิจวัตรสำคัญตื่นเช้านี้ก็ต้อง พิจารณาและท่านเรียกว่าเล็งญาณ วันนี้ควรจะไป พบใครช่วยเหลือใครใครมีปัญหาแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะ ดังนั้นนี้ก็คือลักษณะที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นไป ตกลงว่า ในสังคมที่เป็นสังฆานั้น ที่เป็นสังฆานี่ คนทุกคนนี่จะต้องประพฤติตามธรรมะ แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตนยิ่งขึ้นไปตั้งแต่ระดับที่อยู่ร่วมกันได้ดีให้สังคมมีความสงบสุข และต่อจากนั้นแต่ละคนก็พัฒนาตัวให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ อย่างพระพุทธเจ้านี่แหละ ครบแล้วพระพุทธพระธรรมพระสังฆะสามอย่างนี้เราเรียกพระรัตนตรัย วันนี้เอาความหมายของรัตนตรัยสักนิดหน่อยพอเริ่มต้น รัตนะ ก็แปลว่าแก้ว แล้วก็ไตรก็แปลว่าสาม รัตนตรัยก็แปลว่าแก้วสามบอกว่าจะเรียกเป็นดวงดวงแก้วสามดวง แต่คำว่าแก้วในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าแก้วน้ำอย่างนี้นะ คำว่าแก้วเป็นคำโบราณนี่หมายถึงว่าสิ่งที่มีค่า สิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งเลยเขาเรียกรัตนะ แก้วพวกนี้คือพวก เพชรนิลจินดา สมัยก่อนนี้เขาเรียนกันมาว่ามีแก้วเจ็ดประการ หรือสัตตรัตนะแก้วเจ็ดประการนี่มีค่ามาก ใครเคยได้ยินบ้างแก้วเจ็ดประการหรือสัตตรัตนะ
ได้ยินบ้างค่ะ
อะไรบ้างพอ จะรู้จัก
ทับทิม
โตได้ทับทิมหนึ่งแล้วใครได้อื่นบ้าง พระเพชรได้หนึ่งแล้วอ้าวใครเน้นเต็มมีบ้างไหม รัตนะหรือแก้วสำคัญมีอะไรบ้างในเจ็ดมรกตได้
อัญมณี
อัญมณีก็มณี มณีเป็นคำรวม เนนมุดมีอะไรบ้างไหม ไหน กำลังนึกอยู่
พลอย
พลอยนี่ยังไม่ถึงขั้น อ้าวจะว่าไปคำเก่านะเขาว่าคล้องจองเลยนะ
เขาเล่น
เขามีเพชรดี มณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่กำโกเมนเอก สีหมอกเมฆนิลการ สังวานสายไพฑูรย์จบ เจ็ดประการ ก็ในนี้จะบอกสีหมดเลยใช่ไหม เพชรดีนี่เขาไม่บอกสีเพราะเพชรนี่บอกสีไม่ถูก นะแล้วก็มณีแดงนะมณีเนี่ยสีแดงเขียวใสแสงมรกตมรกตสีเขียว เหลืองใสสดบุษราคำบุษราคำเหลือง แดงแก่กำโกเมนเอกโกเมนนี่ ก็เป็นรัตนชนิดหนึ่งโกเมนสีไหน
เข้ม
แดงเข้มแดงแก่
ตอนแรกก็นึกอยู่เห็นสีแดงๆนี่คงไม่ใช่
แดงก่ำ เรือ แดงแก่ก่ำโกเมนเอกสีหมอกเมฆนิลการนิล สีดำสีคล้ำ สีหมอกเมฆ แล้วก็สังวานสายไพฑูรย์ที่ไพฑูรย์นี่เป็น ริ้วแสง อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ใครเคยเห็นไพฑูรย์บ้าง มีคนเอามาตั้งชื่อกันเยอะใช่ไหม ชื่อไพฑูรย์ ตอนนี้แหละแก้วเจ็ดประการนี่คือสิ่งที่มีค่านั่นเองเพชรเนี่ยโอ้โหราคาตั้งเท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ยรัตนะหมายถึงสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่มีค่าอย่างสูง นี่ตามปกติเนี่ย เอาอะไรเป็นเครื่องกำหนดค่าค่ามีความหมายว่ายังไงสิ่งมีค่าหมายความว่ายังไง
แค่7 อย่างเนี่ย
นั่นแหละมันมีค่าเพราะอะไรทำไมจึงเรียกว่าเป็นสิ่งมีค่า
ความสวยงาม
ไม่ใช่ สวยงาม สวยงามก็เป็นลักษณะหนึ่งที่อาจจะทำให้มีค่าเป็นตัวเหตุที่ทำให้มีค่าแต่ไม่ใช่ความหมายความหมายว่ามีค่าคืออะไรสวยงามที่ทำให้มีค่า
หายาก
แต่ไอ้ตัวความมีค่าคืออะไร คนกำหนดขึ้นเอง คนกำหนดก็ใช่แหละคนกำหนดแต่ว่าเพราะอะไรจึงกำหนด เพราะมันเป็นยังไง มันมีความหมายอย่างไรกับเราถึงได้กำหนดให้มันมีค่า อยู่ดีๆไปกำหนดมีค่าไงใช่ไหม ถึงเราไปกำหนดบางอย่างนี่คนเขาก็ไม่ยอมให้มีค่าขึ้นมาแล้วถูกไหมเนี่ยเอาของบูดมาวางบอกนี่มีค่าคนอื่นไม่เอาด้วย
มันทำประโยชน์ได้หลายอย่าง
เอาคำว่าประโยชน์นี่สำคัญคำนี้ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ตามปกติเนี่ยสิ่งที่มีค่า ก็คือมีประโยชน์ เรามักจะถือเอาประโยชน์ของมัน แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับชีวิตจริงก็มีบางอย่างก็ไม่เป็นประโยชน์จริงกับชีวิต ของบางอย่างในกินไม่ได้ไปใช้อะไรก็ได้ไม่จำเป็นกับชีวิตสักหน่อย เราเห็นเป็นประโยชน์ เพราะว่าสวยงามเป็นต้นมาประดับตกแต่งอย่างพวก รัตนะเหล่านี้ใช่ไหม มีค่าที่มัน เป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่ามันสวยงาม ทำให้เราเอาไปอวดกันได้หรือทำให้เราสวยงามตกแต่งหรูหราอะไรก็ตาม ประโยชน์แบบนี้เป็นประโยชน์ที่ ไม่จำเป็นต่อชีวิต แต่มีประโยชน์บางอย่างที่จำเป็นต่อชีวิต อย่างอาหารนี่เป็นประโยชน์ชนิดจำเป็นหรือไม่จำเป็น จำเป็นนะแต่อาหารก็ยังมีแยกอีก อาหารบางอย่างก็เพียงเสริมรสให้อร่อยเฉยๆใช่ไหมแต่อาหารบางอย่างนี่จำเป็นมีคุณค่าต่อชีวิตจึงแยกค่าเป็นสองอย่าง ค่าที่แท้จริงที่จำเป็นต่อชีวิต ทำให้ชีวิตนี้เจริญอยู่ได้ดีมีความสุขมีความสุขภาพสมบูรณ์เป็นต้น แต่ว่า ค่าบางอย่าง เป็นค่าที่ไม่แท้จริงคือมนุษย์ชอบใจมันว่างั้นเถอะ ค่าอยู่ที่ความชอบมันช่วยให้เราได้สบายใจอะไรต่ออะไรแต่มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตเสมอค่านั้นอยู่ที่ชอบ บางอย่างค่ามันอยู่ที่ชอบแต่ที่ประโยชน์บางทีเราไม่ชอบก็มีใช่ไหม บางอย่างมีประโยชน์ยังไม่ชอบมีไหม ไม่ชอบใจ มีใช่ไหมแต่เสร็จแล้ว อันไหนเป็นค่าที่แท้จริง ค่าที่ว่า จำเป็นต่อชีวิตก็ค่าที่ว่าชอบใจเท่านั้นอันไหนเป็นค่าที่แท้จริง ค่าที่แท้จริงจำเป็นต่อชีวิตเนี่ย ทีนี้ เอาละแปลว่าอันที่หนึ่งเราต้องแยกค่าที่เพียงแต่ชอบใจ ซึ่งไม่จำเป็นต่อชีวิตอันนี้เราตัดไปได้ว่าเป็นขั้นที่ ต่ำสุด ทีนี้ค่าที่จำเป็นต่อชีวิตก็ยังแบ่งได้หลายขั้น ประโยชน์กับชีวิตนี่ ทำให้เราใช้สอยได้โต๊ะเก้าอี้อะไรต่างๆนั้นมีค่าในแง่เป็นประโยชน์ใช้สอย แต่มันก็เป็นเรื่องเฉพาะเฉพาะ แต่ทีนี้ ทำไมเรียกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่ามีค่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากจนเราเคารพนับถือเชิดชูมาก เพราะมันทำให้ชีวิตของเราเจริญงอกงามอย่างแท้จริง นำทางชีวิตไปถ้าเราเอามาใช้ประโยชน์ เรามาถือตามแล้วเนี่ย มันเป็นคุณค่ากับชีวิตทำให้ชีวิต มีความก้าวหน้าเจริญทำให้ชีวิตสมบูรณ์ทำให้เราเป็นบุคคลที่ดีงาม มันมีค่าเหนือกว่าใดๆอีกเพราะสิ่งที่ใช้สอยต่างๆมันก็เสร็จแล้วก็แล้วไปใช้เฉพาะเรื่องนั้นๆแต่ว่ามันไม่ได้นำทางชีวิตเราให้เราเจริญก้าวหน้า เราต้องการชีวิตที่เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่พัฒนาแล้วอะไรต่างๆเนี่ย บุคคลที่มีปัญญาอย่างพระเจ้าเราได้รับคำสอน เอาคำสอนของพระองค์มาใช้ประโยชน์ได้ธรรมะนี่ เป็นหลักการที่เป็นความจริงจะมีอะไรมีค่าจริงกับความจริงใช่ไหม และความดีงามที่สอดคล้องความจริงนั้นและสังคมที่ดีงามที่สุดเนี่ย เป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่งแล้วจะทำให้เราอยู่ได้ร่มเย็นเป็นสุขเพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่มีค่าที่แท้จริงที่เราควรจะเอามา นับถือตามเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิตแล้วก็พยายามสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นเพราะนั้นจึงเรียกว่าสิ่งมีค่าเป็นรัตนะที่เราเชิดชูสำหรับพุทธศาสนิกชน หรือมนุษย์ทุกคนก็ควรจะนับถือสิ่งมีค่านี้ พอจะเข้าใจนะ ทีนี้เอาแล้วเพราะเหตุนี้จึงเรียกว่าเป็นพระรัตนตรัยหรือแก้วสามดวงคือสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่งสามประการ ทีนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรสรณะเคยได้ยินไหม ไตรสรณะเคยได้ยินไหมเนี่ยนุช ไม่เคยเหรอในต้นได้ยินเนี่ย ไตรสรณะ อย่างเวลา เราสวดมนต์นี่เวลาบวชเณรเนี่ยมีพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิเนี่ยถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะพระธรรมเป็นสรณะพระสงฆ์เป็นสรณะ ก็คือไตรสรณะเพราะไตรแปลว่าสามสรณะก็คือสรณะที่ว่า สรณะสามได้แก่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือสรณะสามก็เสร็จแล้วก็อันเดียวกับพระรัตนตรัยเลยแหละ สรณะสามก็พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แต่สรณะนั้นคืออะไรทำไมจึงเรียกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เมื่อกี้เรียกเป็นรัตนะเราก็รู้แล้วว่าเพราะมีค่า ทีนี้เรียกว่าสรณะเพราะอะไรใครทราบบ้าง ทำไมเรียกสรณะสรณะแปลว่าอะไร ใครเคยได้ยินบ้างสรณะแปลว่าอะไร นี่แหละคำนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะเราถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะพระธรรมเป็นสรณะพระสงฆ์เป็นสรณะแต่เรานึกไม่ออกว่าความหมายยังไง แสดงว่าเราจะต้องเรียนให้รู้แน่ๆสรณะเอาละที่แปลกันทั่วไปก็ที่พึ่ง สรณะเป็นที่พึ่ง แต่แปลอีกอย่างตรงศัพท์ทีเดียวแปลว่าที่ระลึก หมายความว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะระลึกถึงหรือเป็นที่ระลึกไว้ในใจ อยู่เสมอ เพราะว่าเรานับถือใช่ไหม เมื่อเรานับถือเราก็ต้องระลึกถึงบ่อยๆเพื่อจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์การใช้ให้เป็นประโยชน์ก็คือว่าอ๋อเรานึกถึงพระพุทธเจ้ามีพระคุณอย่างนี้เราจะปฏิบัติตามเราจะฝึกตน พระพุทธเจ้าได้เตือนใจเราให้นึกว่ามนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ประเสริฐได้ในการฝึกฝนพัฒนาตนเองฝึกแล้วจะประเสริฐอย่างยิ่ง เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ได้ ดังนั้นก็ ระลึกถึงพระ ดีประเสริฐ จะได้เป็นชุมชนที่เรียกว่าสังฆะที่มีตัวอย่างไว้แล้ว ก็ระลึกถึงเสมอแล้วเราจะได้ประพฤติปฏิบัติตามได้ถูกต้อง ก็เพราะฉะนั้น ก็เลยแปลว่าสรณะแปลว่าที่ระลึก ระลึกแล้วก็เป็นที่พึ่งคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจิตใจของเราก็ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็จะไม่ห่างจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายจะให้ทำให้เราได้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ทำให้เรามีชีวิตที่เจริญงอกงามก้าวหน้าพัฒนายิ่งขึ้นไป ถ้าเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่เสมอแล้วใจเราก็ห่างจากเรื่องชั่วร้ายทั้งหมด แล้วเราก็เจริญก้าวหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นเท่ากับเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวของเรา เอาละเป็นสรณะนี่แปลว่าที่ระลึกที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยว เราก็เอาสรณะเอารัตนะสามนั่นเอง มาเป็นสรณะของเรา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เรียกว่ารัตนตรัย แต่ว่าแก้วสามประการเพราะมีความหมายว่าเป็นสิ่งมีค่า เรียกว่าไตรสรณะเพราะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสามประการ งั้นถ้าเขาถามบอกว่าทำไมเรียกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นรัตนตรัยเราก็อธิบายได้ ทำไมเรียกเป็นไตรสรณะก็อธิบายได้ ก็เป็นอันว่านี่คือเรื่องพระรัตนตรัยโดยย่อ ก็จะได้เข้าใจเรื่องราวเพราะเรานับถือพระพุทธศาสนานี่เริ่มต้นเราก็ต้องรู้จักพระรัตนตรัยก่อน เนมีข้อสงสัยอะไรไหม เท่าที่อธิบายมา ไม่มีเข้าใจชัดเจน ต่อไปถามมันต้องตอบได้เลยนะเข้าใจชัดเจน เนน อนุรักษ์เนนต้นเนนเต็มมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ ไม่มีนะ เนนต้นก็ยังไม่มี เนนเต็มมีไหมครับ เนนเต็มมาชอบสงสัยเก่งนะมีคำถามเยอะวันนี้ไม่มีคำถาม
มีแต่เรื่องยุง
ไหน โยนยุงกัดเลยไม่มีคำถาม เอาไม่เป็นไรวันนี้เอาเท่านี้ก่อนไปคิดต่อไปหลังจากนี้ไปสงสัยอะไรแล้วมาถามกันใหม่ได้นะ แต่พอวันนี้ก็พอสมควรแล้ว